สวัสดีครับ แดงโป๊ชีวิตดินครับ แรงมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มาให้น้ำหญ้าเนเปียครับ แรงๆอย่างนี้ก็หญ้าเนเปียนี่ก็เป็นทางออกครับ ช่วงนี้ข้าวโพดกำลังออกดอกหัวก็ฝนก็ทิ้งช่วงอีกแล้วครับ ก็อย่างนี้ผมให้ไป2 ครั้งแล้วครับ ครั้งแรกเลยก็คือจะให้นานได้ครับได้ให้ประมาณ2 ชั่วโมง กันท้าอย่างนี้มาเบิ้งแล้วก็คือมันยังมีความชื้นอยู่ครับ ความชื้นถือว่า ยังล่าอยู่ครับนี้ครับ ถ้าความชื้นอย่างนี้ ก็ อาทิตย์หนึ่งก็จะให้ทีหนึ่งครับน้ำ ตอนที่ตัดหญ้าออกไปแล้วก็จะ ทำการฝังปุ๋ยก่อนครับ ถ้าเอาแบบง่ายๆเลยก็ฝังสูตร15ก็ได้ครับ ไร่ละประมาณจาก20 กิโลก็พอแล้วครับ ก็จะใส่เคียงดึงน้ำเคียงหาแหล่งครับ แล้วก็ปล่อยน้ำมาก่อนครับ เพราะว่าไอ้พวกตะกอนมันไล่ครับต้องปล่อยออกปลายท่อก็ต้องปล่อยออกก่อนครับ ปล่อยออกจากพักหนึ่งก่อน ให้ตะกอนมันเบิดก่อนครับ เดี๋ยวมาเติมปุ๋ยกันครับ ให้ไปกับน้ำหยดเลย ก็จะให้ ปุ๋ยยูเรียครับ ก็ครั้งหนึ่งก็ประมาณ2 กิโลครับ2 กิโลต่อครั้ง ก็จะลืมล้างกล่องกันก่อนนะครับ ในชั่วโมงแรกนี้ ก็จะให้ไปก่อนชั่วโมงหนึ่งครับ ชั่วโมงแรกนี้ก็จะเดินเบิ่งว่า ทรายมันตันหรือเปล่า เดินไล่เคาะทรายก่อนครับให้ดินมันซุ่มๆก่อน แล้วก็พอ เขาที่ชั่วโมงที่2นี่ก็ค่อยให้ปุ๋ยครับเดี๋ยวให้น้ำแล้วมันเคี่ยวเร็ว อีกประมาณเดือน2 เดือนก็ได้ตัดละ ก็จะได้มีรายได้ครับ จะได้ มีรายได้พอได้หมุน ช่วงที่ผลผลิตอย่างอื่นมันยังบ่ออกเทีย เฮ็ดหญ้าเนเปียนี่มันก็ต้องมีแหล่งน้ำนะครับ ก็พอดี ที่ของผมนี่มันติดกับของสาธารณะครับ ก็เลย ถือว่าโชคดีหน่อย เดี๋ยวผมจะสรุปเกี่ยวกับการให้น้ำนะครับและการให้ปุ๋ยนะครับในแบบที่ผมเฮ็ดอยู่นะครับ ครั้งแรกเลย เวลาเราตัดออกไปแล้วตัดหญ้าไปแล้วครับ ก็ จะฝังปุ๋ยก่อนครับ แล้วทีนี้ก็ ในครั้งต่อไปก็จะให้ปุ๋ย อาทิตย์ละครั้งครับ ล่างๆนี่ก็จะใส่แค่ยูเรียครับ อาทิตย์ละครั้ง ให้ไปกับน้ำหยดครับ ก็จะให้น้ำครั้งละ2 ชั่วโมงครับ อาทิตย์หนึ่งนะ2 ชั่วโมง ปุ๋ยก็ใส่บ่หลายหรอกครับ ปุ๋ยยูเรียก็ประมาณสักอย่างพื้นที่ตรงนี้มันประมาณ 3 งานกว่าครับเก็บไร่หนึ่ง อันนี้ก็จะใส่ปุ๋ยประมาณ2 กิโลครับ ครั้งให้ต่อครั้งหนึ่งนะประมาณ2-3 กิโลประมาณนี้ครับต่อครั้งหนึ่ง ก็เป็นอย่างไรได้ครับ คลิปนี้ ก็พออีเป็นแนวทางสำหรับเปลี่ยนบ่หลายก็น้อยนะครับ ก่อนจบคลิปก็คือเก่าครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กัน ในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณหลายครับ